สวัสดีค่ะ ชื่อเจนค่ะอายุ 27 ปี พักอยู่แถวเพชรเกษมค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทค่ะ ค่ะ ก็ที่นี่เริ่มเรียน BB Glow นะคะ ก็ช่วงเช้าก็จะเป็นเรียนทฤษฎีค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นเรียนปฏิบัตินะคะ ก็จะมีปฏิบัติเมโซกับ BB Glow นะคะ ระหว่างทำก็อาจารย์แล้วก็พี่ๆทีมงานก็ช่วยดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ ความรู้สึกที่เรียนนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็รู้สึก happy แล้วก็ชอบบรรยากาศก็ดีค่ะ เพื่อนๆ ในสถาบันก็ดีค่ะ ทำไมถึงเลือกมาเรียน BB Glow เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเทรนด์นะคะกำลังมาช่วงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าทำแล้วก็หน้าฉ่ำวาว ดูในอินเทอร์เน็ตมาสักพักอะค่ะ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจ น่ามาลองเรียนดูค่ะ เรียนแล้วคิดว่าจะนำไปประกอบอาชีพอะค่ะ ค่ะเหตุผลที่มาเรียน BB Glow ที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าที่นี่มีใบ certificate ของทั้งประเทศไทยแล้วก็ของเกาหลีด้วยค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็นำเข้าจากเกาหลีก็เลย เชื่อมั่นในคุณภาพค่ะ ก็ถ้ามีเพื่อนๆสนใจอยากเรียน BB Glow นะคะ ก็แนะนำให้มาเรียนที่นี่ได้เลยค่ะ ก็ทุกอย่างครบ ค่ะ ทีเดียวจบ